สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ คนที่เกิดราศีมีนหรือว่า คนที่ลัคนามีนนะคะ สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ เกณฑ์การแบ่งราศีก็จะเป็นตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะใน description ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ เช่นเคยนะคะ ดวงของคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงโดยภาพรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ คุณเนี่ย เป็นช่วงที่รุ่งโรจน์เลยก็ว่าได้นะคะ ไพ่ใบแรกคุณเป็น The Sun นะคะ คุณกำลังมี โอกาสดีๆ ครั้งใหญ่ครั้งสำคัญในชีวิต หรือคุณทำมาแล้วเนี่ย ความสำเร็จของคุณนะ ถึงเวลาที่ฟ้าเปิดดวงเปิดนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอในสิ่งที่เกินความคาดหมาย สำหรับใครหลายๆคนที่มุ่งหวังในเรื่องการงาน สำหรับใครหลายๆคนที่คุณคิดว่าการเงินของคุณนะคะ รอโอกาสอะไรอยู่ มีโอกาสที่ได้รับสิ่งนั้นนะคะ ที่สำคัญคือคุณหัวใจแบบเบิกบานอิ่มฟูมากๆ กับสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบหรือเข้าไปรับผิดชอบนะคะ คุณอาจจะเจออะไรที่มันเป็นตัวตนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ เรื่องความสุขความพอใจในแบบที่คุณเป็นนะคะ บางคนเนี่ยคุณอาจจะบอกว่าไม่ได้หรูหรา ไม่ได้ เป็นอะไรที่ สุดยอดอะไรในชีวิตมากมาย แค่อยู่ในแบบลักษณะเดิมอะ แต่คุณมีความสุขที่คุณจะอยู่กับมันนะคะ คุณสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ตื่นรู้ในจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้นนะคะ ใครก็ตามที่เจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรผ่านๆมานะคะ เป็นอะไรที่คุณ พร้อมเสมอสำหรับปัญหา พร้อมเสมอสำหรับการแก้ไขนะคะ แล้วไปสู่จุดที่สูงสุด จุดที่คุณคิดว่าคุณพอใจในระดับหนึ่งนะคะ เดือนนี้มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวคุณนะคะ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกมาค่อนข้างดีมาก จะเว้นอยู่อย่างหนึ่งคือตัวของคุณเองชาวราศีมีนนะคะ คุณเนี่ยอย่าพยายามคิดมาก อย่าวิตกกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และที่สำคัญคือเมื่อเจอปัญหาแล้วนะคะ อย่าเพิ่ง คิดไปในแง่ลบ อย่าเพิ่งคิดว่าปัญหานั้นเนี่ย เป็นอะไรที่คุณ มันจะหนักหนามากเลย มันอาจจะเป็นแบบเดิมอีกไหม หรือว่าเป็นสิ่งนี้ โอ้กว่าเราจะผ่านถึงจุดจุดนี้นะ ผ่านมาแล้วก็ยังมาเจอปัญหาเดิมอีกนะคะ อย่า อย่าเพิ่งคิดถึงตรงส่วนนี้นะ ให้คุณมองสถานการณ์รอบข้าง และสิ่งที่จะทำให้คุณน่ะต่อสู้กับมันดีกว่า คืออย่าไปยึดติดกับปัญหา ยึดติดในเรื่องของการแก้ไขนะ เมื่อปัญหามันมากขึ้น เราเคยรู้ว่าปัญหามันมีในลักษณะนี้แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะ ทำยังไง ให้มันพ้นตรงจุดนี้ไปได้นะคะ คุณเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่ง แล้วมีในเรื่องของการวางแผนอยู่เสมอนะคะ เจออะไรมาอย่าเพิ่งตกใจมีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครหลายๆคนคุณมีโอกาสที่จะรับ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักในเรื่องการเงินนะคะ ดวงการเงินโดดเด่นมากชาวราศีมีนนะคะ คุณจะมีฐานะที่มั่นคง มีโอกาสมีรายได้เพิ่มนะคะ งานเสริมก็ได้เงินได้ทองนะ มีโอกาสมีชื่อเสียงนะคะ เป็นเดอะซันเลยนะคะ ชีวิตคุณกำลังรุ่งโรจน์ อย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศล อย่าลืมทำในสิ่งที่ดี ตอบแทนในเรื่องของคุณงามความดี ตอบแทนในเรื่องบุญกุศล ที่ส่งผลให้คุณพบกับความสำเร็จนะคะ อย่าลืมตรงจุด ที่ว่าใครสักคนหนึ่งหรือใครหลายๆคนที่เขาทำให้คุณน่ะมาถึงจุดจุดนี้นะคะ อันนี้สำคัญมาก สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในส่วนของการงานนะคะ เพื่อนๆชาวราศีมีนน่ะ ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณเบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆ หรือได้เผชิญกับ ปัญหาที่ทำให้คุณเศร้าหมองอย่างที่บอกทำให้คุณคิดลบทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกังวลใจนะคะ บางคนบางท่านอยู่ในขั้นที่ว่าการงานคุณเนี่ยเหมือนว่าคุณ จะไปถึงจุดที่สูงสุดแล้ว แต่มีอะไรดึงมีอะไรฉุดรั้งไว้หรือทำให้ มันไกลออกไปนะคะ บางครั้งมันจะเป็นในลักษณะเนี้ยให้คุณอดทน แล้วที่สำคัญชาวราศีมีน ให้คุณพยายามสร้างบุญสร้างกุศลหาความรู้นะคะ สวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิทำจิตให้มั่นคงนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทางแก้ไข บางคนอาจจะเป็น คนที่มีที่ปรึกษาดีนะคะ มีครูบาอาจารย์ หรือมีคนที่เขาคอย support คอยช่วยเหลือคุณ โดยเฉพาะคนที่อายุเยอะ หรือคนที่เขามีความรู้ความสามารถนะคะ ให้คบ กัลยาณมิตรในลักษณะนี้ไว้นะ ช่วยเหลือคุณในเรื่องการงานได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็พยายามศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ เป็นจุดเปลี่ยนจุดปรับนะคะ ปรับให้ตัวคุณเองเนี่ย ไปถูกทางนะ อะไรที่มันเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จแล้ว แล้วมันเหมือนไกลออกไป มันเป็นเพราะอะไรบางครั้งเนี่ย เราเป็นคนฉลาดก็จริง เราเป็นคนเก่งก็จริง แต่มันมีอาจจะเหมือนกับเส้นผมบางภูเขานะเพื่อนๆ มันทำให้เราคิดไม่ออกว่าเออที่จริงมันขาดจุดนี้ไปอะไรประมาณเนี้ย ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะศึกษาต่อ ใครเรียนต่อต่อยอดธุรกิจ หรือศึกษาแนวความรู้ใหม่ในเรื่องการงานประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็ปิดท้ายเนี่ยเป็นในส่วนของพระแม่ธรณี คือเป็นคนที่มีความมั่นคงหนักแน่นและมีเหตุผล คุณใช้เหตุผลในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็บริหารเป็น เจ้านาย ก็บริหารคนเป็น บริหารลูกน้องเป็น และเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ในความรู้สึกว่าชาวราศีมีน คุณเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างได้ดีมาก บางครั้งเนี่ยเนื้อหางานบอกได้เลยว่า บางครั้งอาจจะไม่ได้โดดเด่นเลิศเลอ perfect กว่าคนอื่น แต่การที่คุณเป็นคนที่ เหมือนกับใส่ใจในรายละเอียดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นในส่วนค้าขายก็เป็นลูกค้าใส่ใจในเรื่องของ ของที่คุณจะขายหรือว่าผู้คนนะคะ อาจจะเป็นส่วนในเรื่องประชาสัมพันธ์งานโลกออนไลน์ อะไรประมาณเนี้ย ทำให้คนเขารักเขาชอบคุณน่ะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ มาจากการที่คุณใส่ใจคนอื่น หรือเข้าใจความรู้สึกของคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องงานนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องลูกจ้างเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของคู่ค้าหรือคนที่คุณไปติดต่อเจรจา เขารักและเมตตาคุณ ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นในลักษณะนี้นะคะ ใครที่จะทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ที่เกี่ยวกับ พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ดินนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับน้ำหรือในส่วนความสวยความงามนะคะ อันนี้เห็นผลได้ชัดเจนนะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็คนที่เป็นฝั่งของการสอน การให้ความรู้ การชี้นำแนวทาง สำหรับผู้อื่นนะคะ ความสำเร็จของคุณโดดเด่นมากๆนะคะ ต่อไปเรามาพูดกันเรื่องของการเงินนะ การเงินอย่างที่บอกขั้นต้นนะ ชาวราศีมีน มีเงินหมุน มีเงินสะพัดนะ บางคนกิน กินดีอยู่ดีนะ สุขสบายขึ้นกว่าแต่ก่อน บางคนมีเงินเก็บนะ มีเงินถุงใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือยนะคะ มีในเรื่องของการใช้จ่ายที่ ใช้จ่ายตามอำเภอใจตามความรู้สึก บางคนนะใช้จ่ายเกี่ยวกับ เด็กนะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการลงทุนเรื่องการงานด้วยนะคะ ลงทุนเล็กๆน้อยๆหอมปากหอมคอนะคะ อะไรก็ต้องมีการ ชักหน้าชักหลังอยู่นะ ณ เวลานี้อาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่มั่นคงพอ แต่มองว่าในเรื่องของ ปลายเดือนไปนะคะ คุณอาจจะมีการผวนผันในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นต้องวางแผน แล้วก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีนะคะ มีเข้ามามากมีโอกาสที่จะได้ใช้นะคะ แต่มองว่าชาวราศีมีนช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุขกับการเก็บเงินเก็บทอง หลายๆคนนะ มีความสุขในเรื่อง การใช้เงินนะคะ แล้วก็รู้จักในเรื่องของการใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะ ใช้เงินเป็นนะคะ มีการกู้ หรือว่า ติดต่อการเงินนะ เกี่ยวกับการธนาคารก็ได้ผลชัดเจนนะคะ ต่อไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ซึ่งโดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เชื่อว่าในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะเจอเนื้อคู่หรืออาจจะเจอกันมานานแล้ว เจอคนที่รักที่ชอบที่ถูกใจนะคะ เขาเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณนะคะ เจอคนที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบกับคุณ โลกทั้งใบให้กับคุณนะคะ ขออภัย คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณบอกตรงเลยนะ อยากจะอยู่ต่อเพราะคนคนนี้อยากจะทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง เราให้กับคนคนนี้นะคะ ทำให้คุณมีความหวังเป็นเหมือนกับความรู้สึกที่ทำให้เรามีพลังที่จะขับเคลื่อน ชีวิตต่อไปเลยทีเดียวนะคะ สำหรับโดยเฉพาะคนโสดนะคะ เรามองว่าไม่ใช่เฉพาะคนโสดนะ ทั้งโสดทั้งมีคู่นะคะ ต้องระวังด้วยนะ คนมีคู่มีความรู้สึกกับใครภายในใจนะคะ เราอาจจะไปรักไปชอบใคร หรือใครเขามาปิ๊งคุณมาชอบคุณ
แอบส่องนะคะ แล้วก็แอบติดตามคุณนะคะ
อยากมาหาอยากมาเจอนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่นะคะ ก็เต็มที่นะคะ ความมุ่งมั่นของคุณกับคนคนนี้นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะดวงเป็นในส่วนของเนื้อคู่กันนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องอายุ แล้วก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของทัศนคตินะคะ มีชีวิตที่แตกต่างกันก็ได้สำหรับคุณและคนคนนั้นนะคะ สำหรับคนโสดนะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ แต่ถ้าเขามีเจ้าของแล้วให้คุณระวังไปด้วย ระวังในเรื่องความสุขทางกายนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ กิเลสตัณหานะคะ แล้วมองว่าหลายๆคนนะ คุณอาจจะเจอคนรักจากที่ทำงาน จากเรื่องการงานนะคะ อาจจะมีการห่างกันหรือว่าไม่ได้เจอกันในลักษณะนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่คุณและคนรัก รักใคร่ปรองดองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีการแบบแอบเสน่หา แอบหวาน แอบทำอะไรที่แบบ เป็นความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกันนะคะ บางคนก็พ่อแง่แม่งอนนะคะ อีกคนก็เป็นในส่วนที่อาจจะตั้งหน้าตั้งตา ตั้งใจทำงานอย่างเดียว ไม่ได้สนใจคนรักเท่าที่ควรนะคะ ถ้ายังไงก็ปรับจูนให้อยู่ระหว่างตรงกลางนะคะ คุณและคนรักเนี่ย ก็จะมีความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ สำหรับชาวราศีมีน แล้วก็ลัคนามีนนะคะ นี่คือดวงชะตาโดยรวมของคุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้นะคะ